ต้องบอกว่าความรักครั้งแรกนะจบลงเพราะเล่นละครต่างหาก
วาย
ดูดิฉันก็ดึงดราม่าแรงมาก
ดู ใช่ดูเป็นการกล่าวหานะ
คือจริงๆมันก็ไม่เชิงว่าเป็นเพราะ เพราะมาเล่นละครนะมันเป็นเหมือนแบบ
ค่ะ
ด้วยวุฒิภาวะเราเริ่มเปลี่ยน
อืม
ในการมองความรักในในสิ่งที่เราเคยอยู่มามันก็มันก็เปลี่ยน
ค่ะ
ตอนนั้นคืออายุเท่าไหร่นะคะอันนี้ถือเป็นรักครั้งแรกไหม
ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้น ครั้งแรกค่ะตอนนั้นประมาณสิบเจ็ดสิบแปดอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะแล้ว
อืม
ใช่
ตอนนั้นยังไงคะเจอกันยังไงเอ่ย
คือจริงๆเป็นเพื่อนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าทุกความรักที่ชิปมีมาจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อน
คือไม่ได้แบบตั้งหน้าตั้งตาจะจีบแต่รู้สึกว่าเราได้มีความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
โดยส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
ครับแต่ว่ายังไงฮะคือด้วยความที่เราอาจจะเริ่มถ้าเทียบสิบเจ็ด
ค่ะ
สิบแปดแล้วมองกลับไปตอนนั้นก็ถือว่าเราเริ่มต้นทำงานเร็ว
ใช่ค่ะเหมือนตอนนั้นหนูเริ่มทำสิบแปดใช่ไหมคะเหมือนความความรักครั้งนั้นก็เริ่มก่อนที่เราจะทำงาน
อืม
อืม
แต่เหมือนแบบพอไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะมีเรื่อง long distance ด้วย
อืม
อืม
ซึ่งเอ่อเขาก็แบบเหมือนไปเมืองนอกเรียนเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้ว พอเราทำงานแล้วพอกลับเขากลับมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบพอเราเริ่มทำงานเรามองมีมุมมองที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นอนาคตหนูก็เลยแบบเลือกที่จะออกมาค่ะ
ถือ
ตอนนั้นทำไมถึงเลือกชอบคนคนนั้นเพราะเป็นสเปคอะไรยังไงชอบแบบไหนอะไรเงี้ย
จริงๆหนูไม่มีสเปคตายตัวนะคะหนู ชอบแค่ถ้าอยู่ด้วยแล้วแล้วรู้สึกดีรู้สึกว่าเขาเป็นคนดี เราก็จะเปิดใจให้มากขึ้นให้เป็นมากกว่าเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถือว่าอกหักไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
ไม่มีคำว่าเลยด้วยนะ
ไม่เลยค่ะ
คบกี่ปีนะลูก
สามปีค่ะ
ค่ะเอ๊ะแต่ว่าตอนนั้นเองก็อายุสิบเจ็ดสิบแปดเนาะกับการมี
อืม
ค่ะ
ความรักทำไมเราถึงมองอนาคตไกลขนาดนั้นว่าเฮ้ยถ้าเป็นแฟนฉันมันต้องเห็นอนาคตที่แบบเป๊ะมีความมั่นใจในความสัมพันธ์ขนาดนั้น
คือตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะเราจะมีแบบเหมือนตั้งเป้าไว้ว่าอายุเท่าไหร่เราจะทำอะไรเราก็จะคิดว่ายี่สิบสองเราจะแต่งงานมายี่สิบสี่เราจะมีลูกหรืออะไรแบบเนี้ย
โอ้โหแต่งเร็วจังเลยอ่ะยี่สิบสองแต่งแล้วเหรอ
คือตอนเด็กๆอะค่ะเราก็จะมีแบบ
อ่าอ่าอ่า
mindset อะไรแบบ
ครับผม
อ่าอ่าอ่าค่ะ
นี้อะค่ะแต่พอ พอเราโตขึ้นมาจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้น
อืมค่ะคำ
อืม
อืม
ว่าไม่เห็นอนาคตตรงนั้นเราเห็นอะไรในในในแฟนคนแรกของเราล่ะคะ
คือ
เรื่องนี้เราไม่ได้ว่าเขานะเข้าใจ
อ่าอ่า
ค่ะค่ะ
ป่ะแต่
ใช่ค่ะ
เข้าใจ
หมายความว่าแบบมันอ่า
หมายถึงมุมเราจากมุมเรา
คือเขาเป็นคนดีมากๆเลยนะคะแต่ว่าชิคแค่รู้สึกว่าเขายังขาดความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิตหรือว่าอะไรเงี้ยคือเขาก็ยังไงก็ได้สบายชิ
ค่ะ
เขาอายุเยอะกว่า
ลๆ
ค่ะ
เรา
เท่ากันค่ะ
อายุเท่ากัน
ใช่ค่ะ
อืมค่ะแต่เห็นว่าเขาก็รักเรามากขนาดว่าจะมีปัญหากันเมื่อไหร่ก็ตามเขาจะเป็นฝ่ายยอมยอมยอม
ใช่ค่ะณตอนนั้นอะชิวรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่
อืม
ที่ดีมากเลยนะเราเจอคนที่เขา โอเคกับทุกอย่างที่เราเป็นหรือว่าไม่ว่าอะไรที่เราทำอ่ะเขาโอเคหมดเลย
อืม
ถึงแม้ว่าชิปผิดก็ตามอ่ะเขาก็จะเป็นฝ่ายเลือกที่จะมาขอโทษชิปเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราณตอนนั้นอ่ะเราเลยรู้สึกว่าแบบอ๋อคนนี้รักเรามากเลยอ่ะ
อืมค่ะ ซึ่งดูเหมือนน่าจะดีนะ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วทำไมหนูถึงรู้สึกว่าไม่โอเค
เพราะว่าเหมือนพอสุดท้ายแล้วอ่ะการที่ชิปรู้สึกอะไรบางอย่างมีความคิดอะไรบางอย่างมันไม่ได้พูดออกไปไงคะมันมันกลายเป็นว่าเขาเลือกที่จะขอโทษ
อืม
แล้วทุกอย่างที่ชิปรู้สึกมันก็ยังอยู่
อ่า
ในในความคิดชิปมันเลยไม่ได้ถูกแก้ไขมันก็เลยต้องจบลงแบบนั้น
ค่ะค่ะ
อ่ะแต่อ่ะแต่มุมนี้จริงๆก็ถูกต้องนะ
ค่ะ
คนที่ยอมไปหมดทุกอย่างบางครั้งเราก็ไม่ได้ต้องการแบบนั้นเนาะ
ใช่